านมาตลอดเนาะ ก็ไม่เป็นไรอ้ว
ไม่เป็นไร
วางหูไปแล้ว
ก็การสร้างบารมีนี่แหละครับท่าน
วางวาง วางหูไปแล้ววางหูไปแล้วเนาะ อ่าก็นี่แหละเนาะ อ่าถึงว่า อ่าพุทธองค์ท่าน อ่าก็ได้กล่าวไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเนาะ อ่าอยู่ที่ว่าใครเนี่ย จะศรัทธาใครเนาะอ่าเราไม่ได้ว่ากันเนาะ เพราะนั้นการว่ากันเนี่ย อ่ามันจะไม่มันจะเป็นทางเสื่อมไม่ไม่ใช่เป็นทางเจริญเนาะ แต่เพราะนั้นเนี่ย การที่พุทธองค์มาตรัสรู้เนี่ยนะท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านตรัสรู้อย่างเงี้ยเนาะ อ่า อ่าสนใจไหมอะไรประมาณเนี้ยเนาะอ่า แล้วท่านก็กล่าวเรื่องของท่านไปเนาะ ว่าท่านเนี่ยมา อ่ามามีอ่า อ่าเรื่องของ อ่า เรื่องของ อภินิหารเนาะ อ่าตั้งแต่เดิมเนี่ย อิทธิปาฏิหาริย์ ก็เขาเขาก็มีกันอยู่แล้วเนาะ อ่าใครจะปฏิบัติตรงนั้นเนี่ย ก็ปฏิบัติไปเนาะ อ่าใครจะมีเทศนาปฏิหาริย์รู้จิตรู้ใจคนอื่น อ่าใครจะปฏิบัติตรงนั้นก็ปฏิบัติไปเนาะ แต่พุทธองค์เนี่ยไม่เอาเนาะ พุทธองค์เรียนมาหมดแล้วแต่ท่านรู้ใช่ไหม อ่าท่านรู้ว่าเนี้ย อ่าไออิทธิปฏิหาริย์เนี่ย อ่าพอพอฝึกไปฝึกมาเนี่ยส่วนใหญ่นะ อ่าลูกศิษย์ฝึกได้แล้วเนี่ยก็ไปแสดง พอแสดงแล้วก็หวังลาภเห็นไหมอ่า อ่าเมื่อหวังลาภแล้วเนี่ยมันก็ไป อ่าคนอื่นเขาก็เสื่อมลาภเราได้ลาภ มันก็เลยกลายเป็น อ่ามิจฉาทิฏฐิเห็นไหมอ่าเนี่ย อ่ากลายเป็น อ่า อ่าเรื่องของ อ่า อ่าเป็นเรื่องของอ่า อ่าไม่หลุดพ้นเห็นไหมไม่หลุดพ้นอ่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่หลุดพ้นเนาะ อ่าแม้กระทั่งอ่าเรื่องของ อ่าอเทศนาปฏิหารเนี่ยนะ อ่าก็รู้จิตรู้ใจคนนั้นคนนี้ทายจิตทายใจได้ อ่าคนก็ศรัทธาพอศรัทธาแล้วก็เรียกเงินเรียกรับเรียกเงินเรียกทอง อ่ามันก็เป็นเป็นกลายเป็นแสวงหาลาภไปอีกใช่ไหม อ่าทั้งทั้งที่ มันก็ไม่หลุดพ้นเหมือนกันเนาะอ่า ทีนี้พระองค์ก็มาลงตรัสรู้เรื่อง อนุสาสนีปฏิหาร ที่มันเป็นเรื่องที่หลุดพ้นได้เห็นไหมอ่าเนี่ย ถ้าใครจะ ขันเข้ามาเป็นสาวกก็ก็ยินดีต้อนรับนะ แม้กระทั่ง สารีบุตรโมคคัลลานะที่ ที่จากมีอาจารย์เป็นสัญชัย ก็จากอาจารย์สัญชัยขอลามามาขอมาบวชกับพุทธองค์เห็นไหมอ่าเนี่ยก็แล้วแต่ไง ถ้าใครไม่มาก็อยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าใครมานะ เราก็จะ อ่าอ่าให้เป็น อ่าเป็นปุตอ่าเป็นสมณะ ของปุตตะพุทธะในสักยะตระกูลนะ อ่าเป็นบุตรเลยเป็นบุตรของ อ่ามุกทา อ่าเป็นบุตรทางปากอะนะอ่า อ่ามุกทาอะไรเนี่ยนะ ทีนี้ อ่าเมื่อมา อ่าเป็นอ่า อ่าอ่าสมณะในปุตตะพุทธะในสักยะตระกูลแล้วเนี่ย พุทธองค์สอนอะไรเนี่ยอ้าวเห็นไหม ก็ต้องมาศรัทธาพระองค์ก่อนใช่ไหม ศรัทธาแล้วก็ เข้าเข้ามาหาเข้าเข้ามาเข้ามาใกล้ แล้วก็เงี่ยโสตฟัง ฟังแล้วก็จำนำเอาไปใคร่ครวญนะเอาไปปฏิบัติใคร่ครวญ เมื่อใคร่ครวญแล้วเนี่ยก็จะเห็นผลของการปฏิบัตินะ เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ย ว่ามีอะไรมั่งในเรื่องของ ที่ท่านตรัสรู้มาก็คือเรื่องของคุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการนะ ที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นแหละเนาะอ่านี่นะเนาะ ก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สาธุครับ
ครับ สาธุครับ